ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติ สันดานหยาบช้าของเจ้าก็ไม่เคยเปลี่ยน เจ้าเป็นคนบุญมาก หลายภพหลายชาติได้เกิดมาในชาติตระกูลที่ดี มียศถาบรรดาศักดิ์ ร่ำรวยด้วยอำนาจเงินทอง แทนที่เจ้าจะหมั่นสร้างบุญ แต่เจ้ากลับสร้างแต่บาปนี่หนำซ้ำเจ้ายังหลงมัวเมาอยู่กับกิเลสตัณหา โดยไม่คำนึงว่าผู้คน จะมีความทุกข์เข็ญมากน้อยเพียงใด เป็นข้าแผ่นดิน แทนที่จะรับใช้แผ่นดิน แต่กลับใช้อำนาจหน้าที่เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เจ้าไม่เคยพอใจในอำนาจและสมบัติ ทรยศต่อหน้าที่และแผ่นดินเกิด บรรพบุรุษ เสียเลือดเสียเนื้อเพื่อปกป้องแผ่นดินเกิดเอาไว้ให้ลูกหลาน ไม่คิดเลย ว่าจะมีลูกหลานที่จันไร กล้าเนรคุณเช่นเจ้า